สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะเอาแล้ว
เมียเกิน
เอาแล้ว
เกินละหัน
เอาเอาเอาเขินเอาเอาเขินเขินมี
เป็นยังมันเป็นยังกัน
ผู้เฒ่าเขินกันที่นี่อุ๋งอิ๋งอย่าเฝ้าหนีลูกบ่มีอีหลาบ่มีผู้เอาหนีด้วยนี่
เจ้ากอดอุ้งอิงสิ
บ่มีอีหลาบ่มีผู้หามมวยคู่นี้ด้วยนี่
อุ้งอิงตัวปลอมอุ้งอิงตัวปลอมนี่มึงตัวแท้มาแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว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 
มีเออ นั่นนั่นเพิ่นมาปกป้อง เพิ่นมาปกป้องแม่ปี
ใช่กอดไปได้
ป๊าป๊าไม่ไม่อยากกอดหนูบ้างเหรอ
บอบอบอ
เอาคือบ่มีผู้ใดอยากกอดข่อย
เดี๋ยวอะไรไล่เลี้ยงเลี้ยงความก่อนเดี๋ยวไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
พ่นพ่น
เขาว่าไล่เลี้ยงเลี้ยงความก่อนเอาไหมเอา
โอ้เออเออเอออุ้งอิงหวงพี่หมอน เออเออ
แต่ว่าแม่ปีนี่ได้อยู่
เจอเจอ
อยู่คือปูกับหลาน
ว้า
อีหลาพ่อกับพ่อละลูก
แรงมากนะยายฝ่ายเข้าอยู่ซื้อได้แบบนี้นี่
เอาไปเถอะไปไปไป
เออ ให้อุ้งอิงจัดการนี่หน่อยๆนี่มันเก่งที่สุดในโลก
มันเก่งคือเก่งคือแม่มัน
มันเก่งมันเป๊ะอยู่แล้วนั่น
นี่เจ้า
กัดกันแล้วบัดนี้
ยืนอยู่นี่
กัดกันแล้วกัดกันแล้ว
เจ้ายืนอยู่นี่ นี่
มันยังอีก
หวง
เออ
หวงลูกหวงเต้า
เออ
อันนี้ให้หวงครับ
ใบใบเจ้าคนเลย เลิศชนะเลิศ เจอบอ นี่
มีตัวช่วย
ยืนกันไว้พร้อม เจอบอ
บอเบิ่งในไลฟ์สดน้องฟิล์มก็ได้นี่ยางลงมาจังไหนจังกันเมาหวงกันโลดใช่ไหม
เออผู้เฒ่ามันหวงกันนะ
นั่นนั่นนั่น ไม่เกี่ยวกับอะไร
แม่บ่ต้องมาหวงดอกรุ่นนี้นั่นเฮ็ดหยังไผบ่ได้แล้ว
ว่าเนี่ยเอาเสียงไว้แต่
แล้วหลับแล้วนอนไปแล้วของอีพ่อเขมน่ะ
นี่อย่างอะ
บ่หนูว่าบ่ต้องเป็นห่วงรุ่นนี้เฮ็ดอิหยังไผบ่ได้แล้วหั่นดอก
มา
มันอ่อนตัว
มาหาดูถูกเด้อ
เป็นหยังอ่ะ
เออ
เออ
แต่ถึกแล้วไง
มันเป็นหยัง
นี่เห็นว่าเขาหูเขาหูเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเขาหูเขาหู
ดีดีกว่าดูผิดเด้อล่ะ
ดูบีท
ก็ดีก็ดูผิดอยู่
อืมไปแต่งหน้ากันนะฉากนึง
ให้พี่แอนจี้เฮ็ดผม
แต่งเลิศ
อยู่เด้ ฉากนึงอยู่เด้
เอ๊ะ
เออบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า บัดมือจึงนึงอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถ่ายลืมถ่ายลืมถ่ายคลิป
บัดมือ โอ้ยบ่มีผู้ใดเขาอยู่น้ำเด้อ
แยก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 ไปครบครบครบพอแห้งแล้วแปดนาทีแล้ว
ครบแปดแล้วอยู่สากหนึ่งสากหนึ่ง
เอานั่นเทวดานางฟ้าเอิ้นเอาบ่แต่งแล้วบ่นา
บัวบัวนั่งฟ้าเอิญไม่หยังล่ะ
ปาดหมุนเต้นกลับออกมาอั่นเต้นสังบ่ล้มลงทับแน่เนอกมา
ไม่หยังล่ะ
หลายใจเถอะ
สวนเสีย
น้องรอตั้งนานทำไม
นะ
ว้า
ไม่รีบมา
นั่น
รอนานมาก
ฮ้อน เออ
อ้าว
อ้าว
แอบเห็นแอบเห็นตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเมื่อเช้านี้นัดเรานะ
เว้ย
บอกก็แล้วว่าฝนมันตก
เมื่อกี้มันเป็นแค่การทำคอนเทนต์เฉยๆ
ไม่ต้องมาพูดเลยรอตั้งนาน
ไม่ค่ะ ตอนแรกยังไม่มีใครมาถ่ายคลิปค่ะ อันนั้นคือเอาจริงค่ะ
ตาไหลแล้วนี่น้ำตาไหลแล้ว
ไม่ไม่มัน
แล้วก็แล้วก็กอดคนนั้นคนนี้ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
น้ำตาไหลแล้ว
พี่ยังไม่ได้กอดเลย
นั่น
พี่จูงแขนค่ะ
มีแค่ยายเวอร์มากอดพี่ พี่ไม่ได้ทำร้ายน้ำใจนางฟ้าของอ้ายหรอก
ไม่ใช่ก่อนยายเวอร์กอดใคร
นี่หนูแอบเห็นหมุนหนูก็ยืนอยู่
ก่อนก่อนยายเวอร์กอด
เออ
ตรงนี้
น้องแอบดูเหรอ
เออเออ
น้ำตาไหลเลยเนี่ย
น้องแอบดูเหรอ
แมน
อุ้ยพี่ผิดไปแล้ว
ออ
ก็หนูลงเวทีมาก็
นางเอกตัวในนางเอกในชีวิตจริงเด้นี่
อ่อนวอนอ่อนวอน
พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ
เนี่ย
น้องจะ
ถ้าแบบนี้หนูจะเซอร์ไพรส์ดีไหมเนี่ยเนาะพี่ไฟเนาะ
เออเอาของ
ใช่
เออ
ขวัญเอาคืนเลย
น้องจะให้พี่ น้องจะให้พี่ไถ่โทษยังไง พี่ก็ยอมหมดแหละ
นอนล่างเตียง
ฮะ
นอนหน้าโรงแรม
ส่วนกี่โมงกี่หรอพอ
ก็ได้นะ
เพราะว่าพี่มีรถตู้ไหม นอนหน้าโรงแรมพี่ก็ได้นะอันบ่แม่นหยังเด้เพราะว่าพี่มีรถตู้
รถพี่มีที่นอนอยู่ จอดเฝ้าหน้าห้องน้องก็ได้
ซื้อ โอ
วัน้นี้รอหนูไหม
รอ
คือบ่โทรหาสะ
รอจนห้าโมง
เออ
คือบ่โทรหา
สิโทรหาให้หยังก็ว่านอน อ้ายไม่กวนคุณนอน เพราะว่าเวลานอนเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุด และจะเป็นเวลาที่ร่างกายได้พักผ่อนที่สุด
เออ เออเออ
และน้องตื่นขึ้นมาน้องก็จะสดชื่นแจ่มใส
สักสักแม่น้ำทั้งหามาแก้ตัวบ่
น้องก็จะสวย น้องก็จะน่ารักขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม
เพราะว่าถ้าพี่ไปกวนน้องก็จะทำให้น้องตื่นขึ้นมาแล้วนอนไม่เต็มอิ่ม เซลล์ในร่างกายก็จะทำงานไม่เพียง
อย่าหามเด้ออย่าหามเด้ออย่าหามไปแล้วไล่ไป
โอ้ วิทยาศาสตร์วะนี่
แล้วทีนี้มันก็
เอาแล้ว แล้วแล้วอายไม่ไม่คิดเหรอว่าหนูจะเซอร์ไพรส์อะไรน่ะ ไม่ไม่คิดเหรอว่าแบบ
จริงๆพี่อะอยากได้ตั้งนานแล้วแหละ
อยากอยากได้แล้ว อยากเจอแล้ว
อยากได้ของ
อยากได้อิหยัง
อยากได้อะไร อย่ายิ้มแบบนี้
เอาที่ดีด้วยพอ
โอ๊ยลูกก็ได้
ก็เมื่อคืนนี่พวกหนูโทรหาตอนตีตีห้า
เออ อุตส่าห์นัดไว้แมว
ตอนตีห้าพี่ก็กำลังเก็บของเข้าห้องพักอยู่
เออนัดไว้อย่าง
พอออกมาเอาโทรศัพท์อีกทีเห็นเบอร์น้อง พี่ก็รีบกดกดรับกลัวน้องจะวาง ถ้าน้องวางตอนนั้นนี่พี่จะเสียใจแบบมาก ๆ เลย ไม่รู้จะเสียใจไปอีกกี่ปี ถ้าพี่รับน้องไม่ทันตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้พี่ก็ดีใจแล้วที่ว่ารับสายน้องทัน แล้วน้องก็บอกว่าน้องจะเซอร์ไพรส์อ้ายถึงน้องจะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์อ้ายก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เพราะว่าในใจอ้ายน่ะ มีเพียงเพียงแค่นางฟ้าของอ้ายอยู่ใกล้ๆอ้ายก็พอใจแล้วในชีวิตนี้อ้ายไม่ได้ต้องการอะไรเลย
เหตุผลของคุณแก่ตัวเป็นได
แม่นผมยาวเนาะ
เหตุผลแค่แก้ตัวแค่ว่าบ่ได้อยู่ตามนัดซื่อๆได้หนีเบิ่งแล้วไล่อยู่นี่ใกล้ครบแปดนาทีแล้ว
เออ ใกล้ครบแปดแล้วนี่เนาะแต่แต่ว่าตอนแรกเราไปสิถ่ายคลิปแล้วแต่บ่ต้องถ่ายแล้ว
นั่น ก็เลยได้ไทยได้ให้หมู่ไทยอุบาทเมื่อกี้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสิถ่ายคลิปพ่อออมแอมเอิ้นเอาโทรศัพท์เก็บไปไว้ในเต็นท์
เออ
ไม่ไง เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์ไงเพราะว่าน้องแอบ
สำคัญปานใดเอา
อืม
เห็นในสิ่งที่
อืม
เราทำผิดกับน้อง จริง ๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะ
บุ้ย
เออ
ตั้งใจทำหรอกแต่ว่า
เออ
ก็น้องก็เห็นหมดแหละน้องก็ยืนดูแบบเนี้ยเห็นหมดแล้วแหละ
เรา ก็พี่ไม่รู้ ถ้าพี่รู้พี่ก็ไม่ทำหรอก
เออ
พี่จะทำร้ายจิตใจน้องทำไม พี่ไม่คิดจะทำร้ายจิตใจน้องเลยถ้าพี่รู้ว่าน้องเห็นนะพี่ไม่ทำ
เออ เออ
ที่พี่ทำเพราะพี่คิดว่าน้องไม่เห็น เพราะ
อะเกือบดีแล้วนะเมื่อกี้
ก็ใช่ไง
แต่ว่าลงท้ายเมื่อกี้
เพราะว่ามันเป็นที่พี่ทำไปน่ะ มันเป็นบ่าวเอกรัตนบุรีเฉย
เอา
อ๋อล่ะอ๋อ
เอกรัตนบุรีช่วยเหรอ
คนละคนติ
แล้วสวยแล้ว
เออคนละคนเนาะบัดนี้
ๆเอา เอาก็แค่คอนเทนต์เนาะ
อ๋
โอเค
อ๋อ
อ
น้องยกโทษให้ไอายก็ได้ก็ถือว่า
เพลงนี้เอง
เออเออเออให้อภัยแล้วให้อภัย
หายกัน หายกันโอเคไหม
เอาหายกันไปว่าอะไร
ก็เราไม่ก็เราไม่ทำตามสัญญาไงวันนี้เรานัดแกไว้สี่โมงเย็นไง
เออใช่ต่อไปพี่จะเครียดแล้ว
เอา
ไม่หายกัน
ไม่หายแล้วพี่จะเครียดขึ้นแล้วนะ
มืออื่นเอาไม่เอา
ฮึบ ฮึบฮึบศูนย์ขึ้นแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์ขึ้น
เออเออศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ก็ต้องบิวไหมกูศูนย์
คือว่าเป็นตะยานแท้
เฮ้ยยันแล้วเนี่ย
ศูนย์ศูนย์นั่นนี่เป็นหยังก็บ่เฮ็ดตามสัญญาที่ว่าให้อ้ายคือบ่บอกอ้ายตีสี่
เออ
โต
ตีห้าฝนตกมันก็บ่แม่นเรื่องสำคัญดอก
เออ เอออ่า เออ
แต่ฝนน่ะ
เอา โอ้กู
เออ
มีไฟฟ้าที่ย้านได้
ไปเปลี่ยนอารมณ์นำบ่ท่านให้
อ่าเออ เร็วเนาะ
คนเฮาถ้ามันฮักกันมันสิให้กันน่ะมันให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว
เออ เอาขันหัวดิ
พี่ฝ้ายไม่พาตื่น
ฮะ
เออ
อ่า
ไม่ยังก็ลวก
ได้ยินอยู่เด้อว่าซั่น
นั่น อ่านั่น เอาเหืองเหืองเหืองหมอนยิงตำหมอน สถานีรถไฟขบวนมันก็เลยต่ำกัน
ไม่เขาบอกว่ารถไฟชนกันไม่เท่ารถไฟรู้จักกันนะคะ
เอ อ
อ้าว
ไม่ค่ะ รถไฟเขานั่งข้างกันเลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
ติดกันเลย
ไม่เท่าไหร่
ทำ ทำวันนี้เราหยุดทำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้วะ
เออ
อะ
อ้าว
วันนี้
เออแกล้งบ้าเลยนี่
วันนี้เรามาทำอะไรโอ๊ยปวดหัวปวดหัว
เอาอยู่ไสนี่
ไปไป
เอา
เอา
ไปแล้ว ไปไปไปหมอนอิงก็หึงเพราะหมอนอิงเวียกก็ต้องเฮ็ดอ๋อมแอมก็ต้องมาเคลียร์
ไปจ้า เคลียร์เคลียร์เลย
ชีวิตพี่น้อง ยังเคลียร์บ่จบเด้อปะเยเข็มเจ้า
ตอนนี้หิวข้าวมากเลยพี่ฝ้าย
ฮะไปไปกินกุ้งกับปลาหมึกหมูพี่ซื้อมาอยู่ในเต็นท์มาไปกินอยู่ในเต็นท์เอาล่ะพี่น้องพบกันไม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ฝ้ายนิลุบลลำเพลิน OFFiCIAL ไว้น้ำแนงกันแล้วกันนะคะมื้อนี้พบๆกันพัทยาสายสามลานปาเกอร์นะคร
ครับ
ับมื้ออื่นกับอยู่ระยองระยองระยองเราอยู่โซนนี้กันยาวๆเลยใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจกัน
เขาจะไปเที่ยวทะเล
ใช่วันนี้ค่ะจะไปริมหาดเจอกันเลยไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย